บายดียามเช้าเนาะตอนนี้ฝนก็ได้ตกลงกลางตลาดนัดเนาะเนาะ ฝนตกแล้วมาตลาดนัดคนขายของก็สิบ่ค่อยหลาย เมิน นี่ก็คือถนนหนทางบ้านเฮาเนาะเมินอย่างแห้งเลย เบิ่งนำกันเด้อพี่น้อง สีรอดหรือสีร่วง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวมดแหน่เด้อ ตอนนี้ก็ฝนได้ตกลงมาอย่างแห้งเนาะ
โอ้ยน้องมด เอาฝากแม่ทั้งหมด
มอไซค์ยังไปยากครับพี่น้อง ช่วงนี้ผู้ใดมีรถใหญ่ก็สิออกยากได้จักหน่อยเนาะหลังจากที่ว่า แห้งแล้งไปนาน ฝนก็ได้ตกลงมา ตอนนี้ฝนก็ได้ตกแห้งเนาะพี่น้อง เฮาก็สิได้ไปเอางัวเอาควายเข้าคอกเนาะแฮะเอาเอาผิดเอาผิดขอโทษขออภัยนำเฮาสิได้ไปเอาควายกินหญ้าเนาะ ฝนมันก็ตกนะพี่น้อง นี่แหละถนนหนทางบ้านข่อยก็ฝนตกพี่น้อง ถ้าฝนตกนี่ก็เล่นตมมานะ หน้าแล้งกินฝุ่นหน้าฝนเล่นตม นี่ก็ถือว่าดีแน่จังหน่อยเนาะแต่มองหน้าตลาดโอ้โหบอกได้เลยว่าไปมาบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย เห็นเขาว่าพายุเข้าสามวัน รอเบิ่งเนาะ เสาหมดกะ บ่มีหยังหลายเนาะ เวียกงานแต่ละมื้อกะ มีแต่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายหลังจากเลี้ยงงัวเลี้ยงควายแล้วเสาหมดกะ สิ หาปลานะตกกลางคืนมาหากบหาปลา นี่คืองานประจำของเสาหมด อันนี้ก็ไม่ใหญ่นะเราก็มาแต่ตลาดเนาะ นี่ก็น่าจะเป็นแม่ใหญ่ของเขาเองค่ะนะเรามาแต่ตลาด แม่นแม่นแม่ใหญ่ของเขาเอง ยายไปเมื่อน้ำไฟ นี่ก็เป็นเวลาฝนตก ฮะ บ่หักหาหักของ ฝนเฮ็ดเสียนเนาะ รถตลาดเมื่อบ่ได้ ล้อมันแห้ง เฮาก็ได้แวะเอาของมาเนาะเฮาก็สิ มุ่งหน้าไปหาควายเฮา ดินอยู่เบิดเหมือนแล้วมั้งเบิ่งสภาพอากาศมานี่ สภาพอากาศ สบายดียามเที่ยงเนาะตอนนี้เฮากะ สิได้ขน พาลงมาเฮ็ดโต๊ะเนาะพี่น้องเนาะ ทั้งลาวเอิ้นตอนแต่ทั้งฝากกลางบ่ฮู้ว่าเอิ้น ตรงหรือว่าเอิ้นหยังเนาะ ตอนนี้ก็ได้เป็น ลากขน อุปกรณ์ลงมาแล้วเนาะพี่น้อง เฮาสิลงโต๊ะเนาะไปเบิ่งกันกับสมุด นั่นก็คืออุปกรณ์เนาะพี่น้อง ไปเบิ่งกับสมุดกันเลยเนาะ วิธี ชนบท ฝนกระตกลิ้นลิ้น โหแล้วเห็ดสิแล้วแล้วเด้อ กำลัง
พาตื่นไปก่อน ตรงไว้
นี่คือโต๊ะนะพี่น้อง
ฝุ่นที่ตัด เขา
กำลังใส่โครง กรอบเอาตี
ตัวกุต้มของกลางชื่อ
เกาะอันนั้นมันฮะ
คุยกันถือไว้ ที่บอก
ตกน้ำมันก็สิท่วมหมองนี้เนาะ ตอนนี้ก็มีแหละพี่น้องปลา มีทั้งปิงมีทั้งปลาเด้ น้ำมันก็สิไหลลงมานี่ ไหลมาจาก ให้หน้า นี่แหละพี่น้องต้น พ่อใหญ่เรากำลังเฮ็ด แล้วก็ดินถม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 หนามัน แล้วก็ดังเขียวมา ปู
เด้อ